เอามาดูว่าวสกายแลบ สองเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้โอ้โหสูงมากลูกค้าอยู่กระบี่นะครับ ปล่อยสูงมากนี่ลายธงชาติเยอรมันนะครับ ตัวนี้กินลมดีโอ้โหดูเขาปล่อยนะครับ ปล่อยสูงจริงโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลยครับเนี่ย ตัวนี้เป็นผ้าร่มแท้นะครับ ก้านอลูมิเนียมนะครับ สุดยอดเลยโอ้โหนิ่งเลยขึ้น สวยงามมากนะครับ ลูกค้าอยู่กระบี่นะครับเอามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ใช้ผ้าร่มแท้กันน้ำสองร้อยสิบเส้น ดับเบิลยู พี นะครับ นี่ผูกเชือกตรงนี้เลยครับ ตัวนี้ใช้ก้านอลูมิเนียมนะครับ ยกเว้นไม้ค้ำหลังอย่างเดียวเนี่ยใหญ่มากนะครับ เนี่ยดูเด็กเอาหัวโผล่เข้าในช่องนี้ได้เลยนะครับนี่ ตัวนี้ผ้าทนนะครับ ซักได้หลายๆรอบสีไม่มีตกนะครับ ตัวนี้ ใหญ่ใหญ่อย่างนี้ไม่ค่อยไม่มีคนทำอะครับ ไม่มีคนทำตัวนี้ก้านอลูมิเนียมครับ พับเก็บได้นี่ มีซองผ้าใส่ให้นะครับ เนี่ยใส่ซองเรียบร้อย พกพาไปไหนสะดวกเลยครับนี่ ใส่รถเก๋งได้เลยครับ ความยาวประมาณเมตรห้าสิบนะครับ นี่ สวยครับสวย สุดยอดเลยตัวนี้ น่าใช้นะครับ แล้วเชือกนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เอ็นตกปลา แรงดึงขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ขึ้นไปนะครับ ใช้เอ็นตกปลานี่เชือกจะตกท้องช้างน้อยนะครับ หรือแทบจะไม่ตกท้องช้างเลยนะครับ เพราะตัดลมดีมาก โดนน้ำก็ไม่เปื่อยนะครับ เชือกเอ็นตกปลา นี่สวยนะครับ เด็กๆชอบเลยตัวนี้ รอบหนึ่งตัดประมาณไม่เกิน ยี่สิบ ตัวนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ บางครั้งก็ไม่ทันนะครับ ของหมดก็คุยกันได้นะครับ มีสองลายตัวนี้มีลายธงชาติเยอรมันคือตัวนี้ครับ แล้วก็ลายธงชาติไทยนะครับ แดงขาวน้ำเงินนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ